สวยสดและงดงามครับสำหรับอีกหนึ่งตัวแต่งที่ขาดไม่ได้ครับ เอคุณาวันครับกำแพงแสนครับหนุ่มมาเซอร์ของเราเอง เปิดตัวกันด้วยเบาๆครับ ชุดเกียร์โยงอลูมิเนียมจากหนุ่ยเลสซิ่งโปรเจกต์ครับ ที่มาพร้อมปั๊มกระทุ้ง Brembo Racing ซี เอ็น ซี ขนาด สิบสาม มิล ในส่วนของชุดแผงคอนะครับ บอกเลยครับ หล่อครบชุดครับ ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งนะครับ วางกันสะบัดคอนะครับ โดยตัวบนครับ วางขนานกับชุดคอนะครับ ด้วยกันสะบัดโอริน จี พี นะครับ บอดี้แมกนีเซียมครับ แกนกันสะบัดครับ ทำจากไทเทเนียม ในส่วนของคาลิปเปอร์เบรกหลังนะครับ แทนที่ด้วย Brembo Racing ครับ หรือรู้จักติดปากอย่างดีครับ โดเรมอนครับ มาพร้อมของวิเศษครับ ชุดข้อต่อแบบปลั๊กครับ พร้อมด้วยคาลิปเปอร์เบรกหน้าครับ Brembo Racing ครับ มอเตอร์คอร์สครับ Raiden Mount ครับคาลิปเปอร์ครับ ขนาดลูกสูบไทเทเนียม ยี่สิบหก และ ยี่สิบแปด มิล ต่อกันด้วยโช้คหลังนะครับ ที่เป็นโช้คอัพ Öhlins ครับ บอกเลยครับโช้คอัพนี้ครับ แบรนด์ดังครับ Öhlins สามารถปรับสปริง preload compression damping และ rebound damping ครับ โดยมีกระปุก sub tank นะครับ ติดตั้งอยู่ทางด้านใต้ของชุดแฟริ่งท้าย มาต่อกันด้วยปั๊มหน้าครับ ปั๊มลอยครับ เป็น Brembo Racing นะครับ ขนาด สิบเก้า สิบแปด ครับ สลักลูกสูบไทเทเนียมครับ หรือเรียกกันลอสซี่ครับ มาพร้อมชุดสายรีโมทครับ เพื่อง่ายต่อการปรับในขณะขับขี่ครับ มาทางด้านซ้ายครับ ควบคุมการทำงานของระบบคลัตช์ด้วยมือคลัตช์ ซี อาร์ จี จี พี ครับ เป็นมือคลัตช์สไตล์ racing ครับ เมื่อเวลารถเกิดอุบัติเหตุครับ มือคลัตช์ไม่หักครับ เพราะมือคลัตช์สามารถพับได้นะครับ ปิดท้ายกันด้วยทีเด็ดเลยครับ ดุมล้อครับ แทนที่ด้วยดุมล้อ อาร์ เอส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครับ ที่เป็นดุมล้อแมกนีเซียมครับ ควบคู่กับวงล้อหน้านะครับ อาร์กอนสเปนนะครับ ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ล้อหลังครับ อาร์กอนเช่นกันครับ ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับโอ้หล่อสวยสดงดงามจริงๆครับของหลักนี้เนียนทุกจุดครับ มาพร้อมด้วยท่อสูตรแดงบางทรายไทเทเนียม